ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้ดูแลข้างเธออีกมือมาและจะจูบให้เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆ
สวัสดีค่ะ
ไง
เบียร์ไหม
ไม่ล่ะขอบใจ
คุณทำอะไรอยู่อะ เห็นนั่งอยู่ตรงนี้นานแล้ว
ดูดาวอะ
เออ ไม่น่าถาม แล้ว ดูดาวอะไรอะ
พลูโต
คุณเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย ใช้กล้องโทรทัศน์อันแค่นี้จะไปเห็นอะไร นักดาราศาสตร์เขาใช้กล้องไฮเทคยังมองแทบไม่เห็นเลย ต้องส่งจรวด ส่งดาวเทียม ส่งยานอวกาศออกไปดู คุณนั่งอยู่แค่ตรงเนี้ย จะเห็นได้ไง หรือถ้าอยากเห็นจริงๆ ก็ขอเกาะไปกับฮับเบิลสิ
ฮับเบิลเหรอ
กล้องโทรทัศน์อวกาศไง เคยไปถึงวงโคจรของดาวพลูโต จริงๆแล้วก็มีตั้งหลายลำนะ
อืมนั่นสินะ
คุณนั่งอยู่ตรงนี้นานแล้วเหรอ
อืม
กินอะไรยัง ฉันซื้อขนมมาฝาก
ขอบคุณครับ แต่ผมไม่หิวอ่ะ
ก็แล้วแต่
ทำไม คุณถึงคิดว่าผมจะ ไม่เห็นดาวพลูโต เพราะคุณมองไม่เห็น คนอื่นมองไม่เห็น เลยคิดว่าผมจะมองไม่เห็นงั้นสิ
เริ่มเพี้ยนนะคุณเนี่ย ดาวพลูโตอยู่ไกลจากโลกไปตั้งหลายล้านปีแสง คุณคงต้องใช้เวลาอีกหลายล้านปีกว่าจะได้เจอ ไม่อ่านบ้างหรอหนังสือที่วางอยู่เนี่ย
แต่ครั้งหนึ่งเราเคยได้พบนะ
หรอ แล้วคุณจะรอไปอีกถึงเมื่อไหร่ จนกว่าจะได้พบอีกครั้งหรอ
อืม อยากให้เป็นอย่างนั้นอะ
คุณพักผ่อนเถอะ ดึกมากแล้ว
กี่โมงแล้วครับ
ตี 3:20 น.ค่ะ
ทำไม คุณถึงคิดว่าผมจะไม่มีทางได้พบดาวพลูโตล่ะ
มันอาจจะยังอยู่บนนั้น ดาวพลูโตยังคงอยู่ปลายสุดของระบบสุริยะจักรวาลนี้ แค่เพียงตอนนี้มันถูกตัดออกไปแล้ว พวกเขาตามหาดวงดาวดวงใหม่ ที่เหมาะสมกว่าที่จะนับอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลนี้ แต่พระอาทิตย์ก็ยังคงเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนี้เหมือนเดิม คุณฝันลมๆแล้งๆน่ะ ดาวพลูโตเป็นแค่ดาวเคราะห์ดวงเล็กๆ เล็กกว่าดวงจันทร์ที่เป็นดาวบริวารของโลกเราซะอีก ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง อาจจะมีแสงจางๆเพราะว่าได้รับแสงจากพระอาทิตย์มาหน่อยนึง อยู่ขอบนอกสุด วงโคจรไกลมากที่สุด พวกนักวิทยาศาสตร์บอกว่า มันไม่เหมาะที่จะเป็นดาวนพเคราะห์ เพราะว่ามันไม่มีความสามารถในการควบคุมแรงดึงดูดของสิ่งที่อยู่นอกวงโคจรได้ ก็เลยถือว่าให้มันเป็นแค่ดาวเคราะห์แคระหรือแค่วัตถุขนาดเล็กในระบบสุริยะจักรวาล ฟังดูดีไหม พวกคณะกรรมการนิยามดาวเคราะห์เขาตั้งให้ใหม่
ก็ดี ตรงนี้หนาวนะ คุณใส่เสื้อผมดีกว่า
ขอบคุณค่ะ แต่ จริงๆ ฉันชินแล้วนะ ฉันชอบอากาศเย็นๆนะ แต่ใส่ไว้ก็ได้
ถ้าผมอยากเจออีกครั้ง ผมต้องทำไง
ขึ้นฮับเบิลไปมั้ง
ผมไม่เข้าใจ ทำไมพวกเขาถึงตัดมันออก
จริงๆ ดาวพลูโตมันก็แตกต่างจากดาวดวงอื่นมันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ รู้ไหม ตอนที่พวกเขาเจอดาวพลูโต พวกเขาก็เจอมันแบบบังเอิญ บังเอิญว่า วงโคจรของดาวเนปจูนมันผิดปกติ พวกเขาก็เลยคิดว่า น่าจะมีวงดวงดาวดวงอื่นที่ส่งวงโคจรมารบกวน ก็เลยออกสำรวจกันทุกดาวเลย จนมาเจอดาวพลูโตเข้านี่แหละ แต่ไม่บังเอิญว่า ดาวพลูโตมันก็หน้าตาแบบนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ดวงเล็กจิ๋ว มีแต่น้ำแข็ง แต่พวกเขาก็ยอมรับให้ดาวพลูโตอยู่ในระบบสุริยะมาได้ตั้ง76 ปี แต่วันดีคืนดี เมื่อเขาค้นพบว่า ดาวพลูโตมีคุณสมบัติไม่มากพอที่จะอยู่ตรงนี้ พวกเขาก็โหวตกันให้ตัดมันออกไป คุณเข้าใจขึ้นไหม ผมว่าฉันไม่คงไม่ต้องอธิบายเรื่องดาวเนปจูนอีกนะ
เข้าใจ แต่ จะไม่มีใครสนใจเรื่องนี้อีกแล้วเหรอ
ไม่มี นี่ คุณลองมองดาวดวงอื่นดูเป็นไง อย่าง ดาวพฤหัสอะ นั่นไง คุณมองมันได้ด้วยตาเปล่าในคืนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งแบบนี้นะ หรือว่า พระอาทิตย์เป็นไง
ขอเบียร์หน่อยได้ไหม
อืม
จากดาวพลูโต จะมองเห็นโลกที่เราอยู่ไหม
ไม่
ไกลขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
คุณว่า พลูโตจะได้กลับมาอีกไหม
ไม่
แล้วพลูโตจะเหงาไหม
คงเหงาเหมือนกัน
จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาล แต่ไม่มีที่ให้ยืน มันคงต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ก็ธรรมดานะ สมัยเนี้ย
อยู่ห้องติดกันมา3 เดือนยังไม่เคยรู้จักกันเลยก็มี
คุณกังวลอะไรหรือเปล่า
เปล่า
แน่ใจเหรอ ฉันว่าคุณกำลังกลัว
ไม่ครับ
ปากแข็งตลอด
พรุ่งนี้ผมจะไม่มีคุณ
ฉันยังอยู่ที่เดิม แค่คง ไม่มีใครเห็นอีกต่อไป
ขอกอดคุณหน่อยได้ไหม ผมก็เริ่มหนาวแล้วเหมือนกัน
คุณต้องอยู่ให้ได้ มีเรื่องให้ทำ มีผู้คนอีกตั้งมากมายคุณต้องดูแล เข้มแข็งหน่อยสิ
ผมไปด้วยได้ไหม
ไม่ ตรงนี้อบอุ่นดีแล้ว พระอาทิตย์กำลังมาแล้วคุณก็จะอุ่น ที่ที่ฉันอยู่มันหนาวเย็น เงียบและมืด ไกลแสนไกล คุณจะป่วยเอานะ
ไม่มีกาลเวลา โดดเดี่ยว ไม่มีนักเดินทาง ไม่มีเสียงหัวเราะ เสียงพูดคุย ไม่มีคนตามหา
แต่ฉันมีคุณ
ผมไม่อยากให้เป็นแบบนี้ ผมไม่ได้เลือก
ฉันก็ไม่ได้เลือกเหมือนกัน
จะได้เจอกันอีกไหม
ไม่รู้สิ ฉันตอบคุณไม่ได้ แต่สักวันคุณจะลืมฉันเอง
ไม่
มันเป็นธรรมชาติคุณ โลกหมุนไปทุกวัน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะ ดีใจจริงๆที่รู้จักคุณ
ผมก็เหมือนกัน
ต้องไปแล้วล่ะ ดูแลตัวเองดีๆนะ พระอาทิตย์กำลังมาแล้ว คุณต้องการสิ่งนั้น
พลูโต
ของเธอไปไกล เป็นเพียงดาวที่หายไปจะรักเธอเท่าไรก็คงไม่มีความหมายกับวงโคจร ของเธอไปไกล เป็นเพียงดาวที่ล่องลอยทำได้แค่เฝ้าคอยให้เธอ หันมามองเห็น